ครับมาดูนะครับลูกเจ้าแม่กองฟ้านะครับเหลือวิเกตนะครับยังไม่เจอนะครับทำภารกิจนะครับภารกิจของผมแล้วไปดูเสร็จก่อนนะครับหุ่นยนต์ออโต้มารอบศาลาเลย นะครับ ดูหุ่นเรียงรายนะครับ ยังภารกิจสุดท้ายนะครับในกระถางธูปของตัวสีแดงยังเหลืออีกกระถางนะครับ นะครับตอนนี้ลูกเจ้าแม่กองฟ้ากับวิเกตนะครับกำลังวางหางธูปเทียนแล้วนะครับกรรมการดูแล้วนะครับให้ไม่เอ่ย เอาให้แล้วนะครับกรรมการนะครับ เราไปดูลูกว่าหุ่นนะครับกำลังจีกระทงนะครับ มานะครับลูกว่าหุ่น กระทงและดอกไม้มาแล้วนะครับตอนนี้วิเกตเกิดอะไรขึ้นครับเราเลิกเลยนะครับ ดูธงลายกำลังวางหางในเบรกนะครับหางต้นเทียนแคนเดิลเดิมนะครับชุดที่หนึ่ง นะครับแดงนะครับดูในลายของวิชาเอาแล้วครับในเบรกกรรมการให้นะครับ นี่นะครับลูกเจ้าแม่ของปลานะครับหยิบเก็บได้แล้วนะครับไม่นะครับไม่ได้นะครับ จะหยิบทีละชุดหรือหยิบทีละสองชุดอ๋อหยิบทีละชุดนะครับ ไปเลยครับนะครับหุ่นออโต้นี่รู้สึกจะ speed ดีมากเลยนะครับ speed ดีมากเลยครับ ไปแล้วเบรกนะครับค่อยๆตุ๊บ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 อ่า มาแล้วครับพอ ออโต้บนสะพานรู้ว่ามีนะครับมี จีบกระทงและดอกไม้ก็หยิบแล้วเตรียมแล้วต่อแล้วนะครับเอาละครับ เอาละครับได้แล้วติดโอเคอย่างนี้ครับเคลียร์ครับเคลียร์ได้ยกลงไปเลยนะครับ เอาละครับเคลียร์ไปแล้วนะครับ นะกำลังจะจุดธูปสามดอกนะครับจุดธูปสามดอกตรงไหม ครับจุดธูปติดแล้วนะครับสามดอก ได้ดูการลอยกระทงไม่เอ่ย เอาละครับยังนะครับยังเบลเลอร์อยู่นะครับ ครับภารกิจวางกีบดอกไม้ กีบกระทงกับดอกไม้อีกชุดเดียวเนี่ย เวลา